Proprio แปลว่าอะไรทำไมชาวอิตาเลียนใช้กันเยอะนะคะ แล้วมีวิธีการใช้งานคำคำนี้ยังไง ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ คำว่า proprio นะคะมีหลายความหมายนะคะ แปลว่าเจ้าของก็ได้ แปลว่า จริงๆก็ได้นะคะ หรือว่าปกติแล้วนะคะ หรือแม้แต่แปลว่าด้วยตัวเองนะคะ ในเมื่อคำคำนี้เนี่ยมีหลายความหมายนะคะ ดังนั้นวิธีการใช้งานเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละกรณีด้วยนะคะ ซึ่งวิธีการใช้งานนะคะ เราก็จะสามารถใช้ไอ้เจ้าคำคำนี้เนี่ยได้ สอง กรณีนะคะ กรณีแรกนะคะก็คือใช้ในกรณีที่เป็น Possessivo นะคะ ก็คือใช้ในการแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ ส่วนในกรณีที่สองนะคะก็คือใช้เป็น Avverbio นะคะ ก็คือใช้เป็นคำวิเศษนะคะคำวิเศษก็คือคำที่ใช้ขยายกริยานะคะ เรามาดูกรณีแรกกันก่อนดีกว่านะคะ กรณีแรกนะคะใช้เป็น Possessivo นะคะ ก็คือใช้ในกรณีที่เราอยากจะบอกว่าอันนั้นอันนี้เนี่ยเป็นของใครนะคะ หรือว่าการแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ เราจะใช้ในกรณีที่เราต้องการเสริมคำขยายคำอื่นนะคะ ในกรณีที่ใช้ในการแสดงความเป็นเจ้าของเนี่ยนะคะคำว่า proprio นะคะ จะต้องเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนคำลงท้ายไปตามเพศและจำนวนของคำนามที่ จะบอกความเป็นเจ้าของนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น ประโยคที่ว่า L'ha fatto con le sue proprie mani นะคะ เห็นไหมคะคำว่า proprie นะคะ ก็คือขยาย le sue mani นะคะ ดังนั้นนะคะ le mani นะคะ เป็นคำนามเพศหญิงในรูปของพหูพจน์ใช่ไหมคะ ดังนั้นคำว่า proprio นะคะ ก็เลยจะต้องเปลี่ยนเป็น proprie นะคะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อย่างเช่น Ognuno prende la sua propria macchina นะคะ เห็นไหมคะคำว่า propria นะคะ ก็เปลี่ยนเป็นจาก proprio นะคะ ก็เปลี่ยนเป็น propria นะคะ เพราะว่าไปใช้นะคะ ไปใช้บอกว่าเป็นเจ้าของ macchina นะคะ ซึ่งการเป็นเจ้าของอะไรก็เป็นเจ้าของ macchina นะคะ เพราะ macchina เป็นคำนามเอกพจน์เพศหญิงใช่ไหมคะ ดังนั้นจาก proprio นะคะ ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็น propria นะคะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อย่างเช่น il proprio passaporto นะคะ ก็คือพาสปอร์ตของตัวเองนะคะ อันนี้นะคะก็จะใช้คำว่า proprio นะคะ เพื่อบอกถึงความเป็นเจ้าของนั่นเองค่ะ ส่วนในกรณีที่สองนะคะก็คือใช้ขยายกริยานะคะ ข้อนี้แหละนะคะที่เราอาจจะเคยเห็นหรือว่าเคยได้ยินชาวอิตาเลียนเนี่ยใช้บ่อยๆนะคะ ยกตัวอย่างประโยคนะคะ อย่างเช่น Hai fatto proprio bene นะคะคำนี้นะคะคำว่า proprio นะคะ ใช้ขยายคำว่า bene นะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรใดๆเลยทั้งสิ้นนะคะ proprio ก็ยังจะใช้เป็น proprio เหมือนเดิมนะคะจากรูปประโยคแล้วนะคะ ก็จะหมายถึงว่าคุณทำดีแล้วนะคะ พอเติมคำว่า proprio เข้าไปปุ๊บนะคะ ก็จะหมายถึงคุณทำดีจริงๆนะคะ คุณทำดีแล้วจริงๆนะคะ หรืออีกประโยคนึงนะคะ อย่างเช่น Hai proprio ragione tu นะคะ ก็คือ คุณพูดถูกนะคะ แต่พอเติมคำว่า proprio ลงไปนะคะ ก็เหมือนว่าคุณถูกแล้วจริงๆ คุณพูดถูกแล้วจริงๆนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ในการใช้คำว่า proprio นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เปิ้ลก็ขอบคุณเพื่อนๆในเพจของเราที่ถามคำถามนี้มานะคะ เพราะเปิ้ลเชื่อว่าน่าจะมีประโยชน์กับคนอื่นด้วยนะคะ ที่ไม่รู้ว่าคำว่า proprio หมายถึงอะไรใช้งานยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้เปิ้ลก็หวังว่าจะช่วยให้หลายๆคนนะคะ เข้าใจมากขึ้นแล้วก็ใช้งานได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้เปิ้ลลาไปแล้วอย่าลืม Subscribe นะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ Ciao ciao a presto.